ตั้มขึ้นวอลกันหมดยัง
ไม่มีเลยครับผมก็ยังไม่มีเลย
ไม่มันขึ้นแล้วผมบอกให้น้องไม่ขึ้นแล้ว
ผมรักแม่ ผมโคตรรักแม่ไม่ใช่
เห็นกูมี QR code ไม่ได้มาสแกนกูดิ
เราสแกน
ใช่นะผมบอกเลยนะนี่อันนี้จุกแจ็คครับแจ็ค
จุกครับ
มันเปิดรถแห่ผมฟังครับ
เจอก็ไม่รัก
ใช่เครื่องเสียงเนี้ย JBL ด้วยเนี่ย
ชัดนะผมบอกเลยชัดเลยนะ
เดี๋ยวผมมาอยู่นี่นะครับ
ชัดเจน
ผมอยู่ SMD กับจุกครับ
ได้
ครับผมจะไปอยู่แรงตามลมหมอบตามฟิวครับ
ตั้มได้ยินไหม
พี่แจ๊คครับแต่ว่าสล็อตผมเว้นไว้ให้พี่อยู่นะครับ
ตั้มได้ยินอยู่ใช่ไหมว่าเขาจะไม่อยู่ไหน
พี่แจ๊คครับ
แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่แจ๊คครับ
เราต้องนี่ไงเดี๋ยวเขาต้องไปเซ็ตคนใหม่ไง
อ๋อแล้วพี่เป็นคนใหม่เขาเหรอ
อ้าวก็คนใหม่หมดเลย
พี่มาสมัครดูเสื้อพี่ดิเนี่ยพี่มาสมัครเนี่ย
อันนี้ทำตามสัญญานะดูได้นะคนใหม่หมดเลยนะ อาจจะมีคนเก่าคือไอแลนด์ คนนึง
แต่ทำแบบเนี้ย
เอาตั้มว่าคนครบอยู่แล้วตั้มยาวไหล
ไม่ผมคนไม่ครบสล็อตผมยังว่างอยู่เลย สาระ ยังขาดเนี่ยยังเว้นไว้หนึ่งอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนึงบอกน้องๆก่อน
พี่ขามาเนี่ย
โคตรดังอ่ะ
ครับ
ตามใจเป็นไร
ตั้มมันไอเปียไอตั้มคนมันครบอย่างน้อง
ไม่ได้ไปใช่ไหมครับ
เขายังไม่ครบครับ
เหลือหนึ่งที่ให้พี่แจ็คเว้ย
ไม่ไหนขอดู
ไปดูชีครับดูได้ครับไปดูเลย
ไม่แค่ยังไม่เอาเข้าหรือเปล่า
ก็ผมเว้นไว้ให้พี่ผมครับ
ไหนขอดูหน่อยดิ
เจอจุกพอดีเลยนะจุกมาอยู่เพื่อนผมด้วย
ดีดีครับอันนี้ดีเลย
นอนเลยครับนอนเลยครับน่าจะนอน
เพราะว่าล่าสุดผมเพิ่งเอาคนที่ไม่มาเมื่อกี้บอกไม่มาเอาออกด้วย
อุ้ยไม่ได้คนไวยังครับ
ก็คือพี่แจ็คไม่ได้โดนเลือกแต่แรกอะถ้าเกิดเขาพูดเนี่ย
ไม่ใช่สล็อตแจ็คอะว่างอยู่แล้วหนึ่งสล็อตแล้วก็หมายของถึงของจุกไงถ้าจุกจะเข้าด้วยบางทีมีคนที่มันไม่มาก็คือ
พูดหมออะยอมอะ
พี่ตอนเราแกงพี่ไม่มาวันเดียวพี่เอาออกเลยเหรอ โอ้โห
ไม่มันเพิ่งเข้าเนี่ยมันมาสาย
พี่ตอนครับพี่ตอน
ครับ
ขอ 1,000 พาวรถได้ไหมพี่
นั่น
เลขอะไรครับ
โอ้โหบารมี
3253ครับ
ตู้ ATM
นินจาโดนนินจาขอตังค์แล้วเนี่ย
โอ้ยตู้เงินเว้ยโอ้โหเป็นตู้เงิน
จัดจังพิษกู
โคตรเสียเลยเป็นตู้เงิน
ไม่เป็นไรก็ให้เขาไป
เสียจัดจังพิษกู
ยอมเสีย
โอ้อาใครพูดนะการเดินได้อะ
การเดินได้ ไหนจะอยู่ไหนอ่ะนี่พี่นี่
พี่ต่อผมถามหน่อยอันนี้พี่
เข้าแถวก่อนนะครับ
อันนี้เรียกรวมแก๊งทำอะไรกันครับ
ไม่
เดี๋ยวผมขอเข้าแถวกันนะครับคุณจุก จ่าทหาร ขอเข้าแถวต่อแถวสมาชิกใหม่นะมานี่เดี๋ยวคุณ นายพล อ้าวนายพลครับฮัลโหลครับ
โอ้แต่รายชื่อพี่ก็มีแต่โหดๆนะ
แลกกัน
ก็ใส่เสื้อไอ้นี่เลยเหรอ
ไปครับเดี๋ยวไปครับมานี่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 ครับเราต้อง มีระเบียบวินัยนะ
เสื้อเสื้อEMS ด้วยเหรอ เสื้อส่งไปไปรษณีย์ไทยอ่ะ คือกูได้ยินเสียงเนตากูนึกว่ามึงเปิดเพลงเมื่อกี้อ่ะ ไทยลีดีกว่า
มาแล้วครับ
เฉย
ผมรักแม่ผมโคตรรักแม่ผมรักแม่ผมโคตรรักแม่ โอเคนะ โอเคไหมว่าผมรักแม่
ครับ รักด้วยคนครับ
ครับผม มาครับรักด้วยกันครับครับ เออ
ผมรักแม่ ผมรักแม่ผมโคตรรักแม่ไม่ใช่
จ้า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 ครับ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 เยอะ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 แม่ ผมรักแม่ผมโคตรรักแม่ เอามึงยืนทำอะไรล่ะเฮ้ย มึงยืนทำอะไรล่ะ
อ่ะแล้วมึงมากูทำอะไรเนี่ย
สแกนนี่ มึงต้องมาสแกนดิเฮ้ยน้อง เลข361เลข361 361ก็แถวหน่อยเว้ย ขอโทษด้วยนะครับผมพี่ชายข้างหลัง
เนี่ยเสื้อตัวนี้ปะ
ใช่ไปเร็ว เสื้อสามหาวอะเร็วฉุกไปเร็ว สามหาวพอดีเลย
เขาบอกว่าสล็อตกูเต็มคืออะไรวะกูต้องลบยังไงวะ
ลบเด็ดลบข้างไอ้ที่มันมีอะไม่มีตังค์หรือเปล่า
มีในตัวมีอยู่5,000
ต้องไอ้นี่ ต้องลบสล็อตที่มันอยู่ในนั้นอะ
ได้ละ
ผมโคตรมัน
ไอ้เดี๋ยวแป๊บนึง ฮัลโหล กูอยู่เนี่ยนะพูเนี่ยไอ้สัตว์มึงอะมึงไปเนี่ย เฮ้ยใครเปิดเพลงไทยทีวะ เนี่ย
เนี่ย
ก็
มาสองคนครับผม
ได้ครับ
วิ่งร้อยอ่ะตรงเนี้ย
เนี่ยนะครับแจ็ค
ครับผม
เมื่อ ไม่สนใจแล้วผมบอกแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว ก็มาคุยพอเป็นพิธีแล้วก็หายไงครับ
อ๋ออย่างที่บอกเลยใช่ไหม
ก็เขาบอกน้องๆบอกหมดแล้วว่าน้องๆบอกหมดแล้วครับสล็อตเขาเต็มแล้วเขาพร้อมแล้วเนี่ย ฮะ
เอาพี่ตั้มไปไหนมาพี่ไปเข้าน้ำเหรอพี่
เออเพิ่งมา
เข้ามาซะนานเลย
เอาไปเลยก็ได้เบียร์น้องโดนแทงหลังเลยว่ะ
อะไรวะพี่
อะไรยุงกัดหลัง
เออจุกโดนแซะเออจุกโดนแซะจุกโดนแซะ
เห็นไหม
ไอ้จุก
ใช่ใช่เขาแซะเขาแซะเขาแซะ
ใช่ครับ
รู้อยู่ที่บอกเป็นน้องกูอะแต่ว่ามันแซะพี่มันบอกว่ามันน้องกูจริงปะวะ
น่าจะไอ้ตั้มตรงมันนะใช่จัด
อะไรอีกแล้วผมอีกแล้วผมทำอะไรอีกแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาเมื่อกี้อ้าวถือมีดใส่ผมนะครับ
โทษครับโทษครับ
ไม่เดี๋ยวนี่แรงตามลมครับ
อันนี้พี่ผมครับผมมาปกป้องพี่ผม
แรงตามลมล้มตามอะไรนะครับ
แรงตามลมหมอบตามฟิวครับ
อ๋อโอเคครับ
นี่ตรงดุยช็อป
อ๋อกาดเหรอนี่จ้างกาดมาเหรอคุณเดี๋ยวนี้
ครับผมกาดครับ
ใครทำอะไรก็บอกได้อะ
ใหญ่เหลือเกินโอ้มีกงมีกาด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นแกงแล้วครับมีอะไรหรือเปล่า25 เราขึ้น25ด้วยครับ
ผมนี่
ไม่หานะ
ไม่รู้แกงอะไรเหรอ
ตรงไม่น่ารอด
แกงใครวะ
ใครเป็นหัวน้อง
อ๋อผมครับพี่
นี่ไงก็นี่ดีแล้วด้วยไม่เห็นไอ้นี่
เห็นบ้าเห็นมารว่ามารมีฮะมารมีฮะจุดที่เรียกมารมีฮะ
มันมีแววดิเห็นแวว
เห็นแววในตัวผมป่ะหัวแดง
เห็น
เห็นบาร์ป่ะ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 
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
ได้มึงพอมึงขึ้นพรุ่งนี้ปุ๊บมึงเปลี่ยนเลยนะ
ก็ขึ้นพรุ่งนี้เดี๋ยวพร้อมตีอ่ะแค่นั้นอ่ะ
แรงตามลมน่ะ
ล้มตามแรงไง
ล้มตามพื้นตามพื้นอ่ะ
อันนี้จริงนะ
พี่จุกจะไปสร้างแก๊งเองเหรอครับเขาถามมาเขาฝากถาม
ปัญญาตัวเองยังไม่มีมันจะรอดเลยครับตอนนี้ให้กูสร้างเหี้ยแล้ว
คุณก็ไปหาเข้าสิ
อุ้ย
นี่ไง
แต่มึงบอกมึงมาด้วยกันไง
แรงตามลมไงแรงตามลมไง
ใช่ครับ
25ออนตลอดแต่ไม่ใช่ในเกม
ข้างนอก
ข้างนอก
อันนี้ข้างในผมบอกให้เขาข้างในออนตลอดกว่าข้างนอกนะ
คัดแล้วเหรอ
คัดแล้วครับคัดแล้วครับ
ถือว่าคุณภาพ
นี่มายืนคัดอยู่ครับ
กูเห็นมึงคนเดียวอยู่เลยนะไหน
เนี่ยน้องผมอีกคนหนึ่ง confirm ได้เนี่ยเอ้ยน้องเราคัดยัง
คัดแล้วพี่
เห็นไหม
เฮ้ยมึงคัดยังไงเนี่ย
เข้ากูหมดแล้ว
โอ้มาคัดตั้งนานแล้ว
มึงคัดแค่มองหน้ากันแล้วมึงก็ชวนกันเข้าเลยเหรอ
ไม่ใช่ผมก็ซักถามประวัติไงเอาคนไหนอายุน้อยอายุเยอะคนไหนว่างตลอดก็เอาอ่ะไหนเรียนไว้ก่อนเลย
จ
ริงครับพี่
แต่คนไหนพร้อมลั่นก็เอาเข้ามาแค่นั้น
เหมือนกันแสดงว่าเหมือนกันเลย
ของไม่มีแต่พร้อมลั่นก็มาได้เลย
เฮียคืนอันตรายของสตาร์ทาวมาแล้วว่ะไอ้ดู
วันนี้เราเดี๋ยวเราพูดชื่อกันนะโอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่ขอคุยแก๊งก่อนเด้อ
ครับครับพี่
ฮัลโหลครับจุงมาไปไหนอะจุงไปแรงตามลมเหรอ
อันนี้คือสล็อตใหม่เหรอครับสองคนเนี่ย
น่าจะใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
ว่างพอดีเลยนะพี่ชาย
พอดีว่าผมไปสมัครดัมเฮดแล้วเขาให้ผมไปฟาร์มอะ
เฮ้ย กับไอ้บ่ต้องฟาร์มครับ
พาไปเลยพาไปเลยนะ
ไอ้ทำส่งกับพ่ออยู่
แล้วที่นี่ต้องฟาร์มไหมพอดีว่าเขาชวนผมเข้าไปแล้วให้ผมฟาร์ม
เดี๋ยวผมจัดการของให้ทุกอย่างเลยครับ
พี่แจ๊คครับ
ไอแลนดูแลด้วยนะ
ได้ครับ
ครับผมว่าครับ
ผม
ไม่มาอยู่กับผมจริงเหรอ
เดี๋ยวผมขอฝึกวินัยก่อนครับ ผม
ไอ้ตั้มก็ชอบเดี๋ยวก็หายอีกนะแล้วก็ชอบไปฟาร์มนะ
อะไรพี่ฟาร์ม
พี่ตั้มผมเดี๋ยวผมมีไลฟ์เปิดให้ฟัง
อ่าฮะ
มาได้เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
ไม่ได้
อีกแล้วเว้ย
แก๊งกูหน่อยนะเข้าใจปะ
ไอ้แขกมึงบอกดิไอ้แขกมึงบอกดิที่พี่อยู่แก๊งมันมึงเอาอะไรไปบ้าง
ได้มือเดมเคพัดกูหลอกมึงไงไอ้ควายหลอกว่าโง่
หมายถึงว่ามันตอนไอ้เขื่อนมาอยู่แก๊งเราเหรอเปียก
ตั้ม
ไอ้เปียกขายพี่ขายน้องนะตัวขายนะฮัลโหลขอตังค์หน่อยดิรวยยังเนี่ย
เขือกูเข้าใจแล้วโอเคเขือ
ไม่ผมลองใจดูไม่ผมพูดลองใจดูว่าไอ้เปียกมันจะขายหรือเปล่าว่ามันจะขายหรือเปล่า
รู้กัน
ผมเลสเปกพี่อยู่แล้วผมเลสเปกพี่อยู่แล้วพี่ตั้ม
อะไรไปบ้าง
ได้มือเดมเคพัดกูหลอกมึงไงไอ้ควาย
ถ้าเกิดไม่ได้เปียกกูคงแย่เอาจริง
มันไม่แย่หรอกน้อง
ไม่เขาจะได้รู้ว่าใครเป็นคอยขายพี่ขายน้อง โอ้พี่ก็รู้ผมคิดยังไงกับพี่อยู่แล้ว พี่อยู่แล้ว
อีกมุมนึงไม่ก็ใช่วะยังไงเนี่ยเปียก
อะไรนะ
ยังไงเนี่ยเพราะอีกอย่างนึง
จะได้พี่ให้ดูในใจคนด้วยไง
เนี่ย
อย่างนึงเปียกก็ไม่อยู่ในมันเห็นแล้วด้วย
เขาด่าไอ้ตั้มเนี่ย หรือว่าไอ้ตั้มด่าพี่แจ็คเนี่ยมึงจะเปิดอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่เปิด
ไม่นี้อันนี้ก็อันนี้ต้องสองหัวนะ
ไม่เปิด ไม่สุดท้ายแล้วคือถ้ามีเรื่องก็ตัวใครตัวมันอยู่แล้วปะ
โอ้โหอันนี้ก็ล่าสุดเลยนี่
อุ้ยอันนี้ก็จริงนะอันนี้ก็จริงนะอันนี้ก็จริงนะ อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริงนะครับ
ใช่
ไม่ได้เนี่ยเปียก
ใช่ไหมเนี่ย
เปียกก็ไม่ได้อยู่เปียกก็ไม่
พูดยังไงให้มันโดนเดี๋ยวน้อง เฮ้ย
เข้าตัวเองเลยนะ
โอ้โหแอบนิ่งเลยแอบนิ่งเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเปียกชาตินี้พลาดไปแล้วชาติหน้าเอาใหม่เอาไม่เป็นไร
เหรอครับรับสวัสดิการเหรอครับได้
เปียกเดี๋ยวให้ไป
มึงจะไปไหนกลับมา
ไม่คือที่หนักว่ะ
มันพูดเองมันขายตัวเองเอ้า ไอ้เหี้ยอะไรของมัน
ฮัลโหลครับหนักอะไรครับ
ไม่แล้วเราจังพีชอยู่ไหนอะ
อุ้ยอุ้ย
สูตรดำนะสูตรดำนะมึงดูดีๆมึงดูดีๆมึงดูดี
ไอ้แก๊งบินเลยครับไม่มีนะครับ
พี่แซมมอนนะ
เดี๋ยวพี่ฝากไว้เคลียร์ทีละแก๊งด้วยนะน้อง
เฮ้ย
หรือพี่ฝากด้วยนะ
โอ้พี่สูตรดำจะฝากไหมพี่ตอนพี่ลงมือเองเลย
ไม่คือแค่ไอแลนด์อยู่ในแก๊งกูก็ผวาแล้วแก๊งตอนอะ
แซะแซะแซะ แซะนะพี่อันนี้คือแซะนะ
พูดจริงๆว่ามีสวิตช์เบรกถูกปะล่ะ มันมีสวิตช์เบรกแค่อยู่ในแค่แลนด์อยู่ในแก๊งผมก็ผวาแล้ว
มันพูดไปขำไปดูมันพูดไปขำไป
ผมไม่ได้ขำเลย เอาง่ายคือแค่พี่ตอดคุมแก๊งกูก็ผวาแค่นั้นเอง
ไม่แบบมันอาจจะแบบ มีสวิตเบสไงเปียกมีอะไรอะมุนแล
ไม่มีหรอกมีแค่ใจ ปกติพี่ตอนมีหน้าที่เล่นไงแต่คุมแก๊งก็แปลกๆไง
ไม่ก็คุมนะ
ผมมึงจะบอกเขาไม่มีความสามารถคุมแก๊งเหรอ
พี่ตอนเขาก็อาจจะคุมแค่ช่วงอาทิตย์แรก2 อาทิตย์แรกได้
โอ้ยไอ้นี่เอาของตัวเองมาพูดอีกแล้ว
อะไร
ไม่
ผมกลับมาแล้ว
ไม่แล้วทำไมพี่ตอเขาจะต้องคุมเองในเมื่อเขามีเลขาแลนด์
แล้วแต่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยโดนแสพังเลย
แต่เป็นห่วงอยู่
ไม่ที่เอามันมามันมีเงินมันสามารถดูแลในแก๊งได้
มีเงิน
ตอนดูแลไม่ได้เหรอ
อันนี้ คือ
มีเวลาด้วย
หลอกว่าหลอก
เออ
อันนี้คือหลอกว่าหลอก
ไม่ได้หลอกครับ
ฝีมือไม่เน้นถูกป่ะเน้นส่วนรอดก่อน
ใช่ ใช่
เอ้ยตั้มพอมีที่ว่างอยู่ป่าวะน้อง
มีผมบอกแล้วว่ามีผมบอกแล้ว
เสียจัดความจริงเปิดเผย
ไม่ถาม
ไม่
ถามดูถามดู
อ๋อโอเคครับ
ถามดูถามดูถามดู
ได้เล่นนะ
เผื่อว่าต้องผมต้องไปฟาร์มอะไรเงี้ยเผื่อว่าผม
ไม่ต้องฟาร์มครับไม่ต้องฟาร์มมันมีเลขาแลน
เดี๋ยวให้แลนฟาร์มให้
คนนี้นี่กูจำได้เลยตั้มคนนี้สวิตเบดกี่ทีนะที่เดินมาแอคกูจำได้เลยเหี้ยปีที่แล้วอ่ะบอกว่าตีกี่ทีนะ
ไม่รู้ว่าผม
เออมันบอกว่าสวิตเบดกูจะตีมันไม่กี่ทีนะกูติดละอะไรเงี้ย
แล้วมันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ในแถว
มันบอกว่าผมฟาร์มทั้งวันเลยพี่พูดภาษาอีสานละ
ตัวฟ้าคุงนะผมบอกเลยนะตัวนี้อย่าขาดนะอย่าให้ขาดนะ
ทำไมอ่ะ
กิฟของไวอะไรไวขับรถเทรดของอะไรเทรดไวไวเนี่ยโอ้ธรรมดาที่ไหน
อ้าวนี่ไง
อันไหนพี่แจ๊ค
ไอ้แรงไอ้ตั้มมันนินทามึงอ่ะ
สวัสดีครับน้อง
ไม่ได้นินทา
อ๋อพี่คิดถึงผมหรือพี่คิดถึงพี่ยินอะพี่พูดตรง
นั่นไง
โอ้ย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 
ๆบอพี่ตอนผมฟังเล่นเมื่อนั้นนะตอนที่ผมกำลังจะไปเลเบลลังแล้วแบบถามหาพี่ยินนะผมกำลังจะไปหาพี่อะวันนั้นเลยอะ
ผมไม่ขายเลยนี่ว่า
แบบว่าแบบโทรหาพี่ยินให้หน่อย
อันนี้
กลัวเริ่มผมไม่ได้แล้วกลัวเริ่มผมไม่ได้แล้ว
มันคืออยู่ด้วยกันไม่ได้
เริ่มผมไม่ได้
อะไรของมึงเนี่ย
กลัวเริ่มผมไม่ได้แล้ว
อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
กลัวเริ่มผมไม่ได้แล้ว
เปียกแม่งขายก่อนเลยอ่ะ
กูยังไม่ตีบัตรเข้าแก๊งเลยอ่ะกูยังไม่ตีบัตรเข้าแก๊งเลย
ยังไงเนี่ยพี่ตอนยังไง
อยู่ได้แล้วอยู่ได้
น่าเสียดิน่าเสียดิหัวแดงน่าเสียดิ
อันนี้ก็ขาย
คนในแก๊งไม่รู้งานคนในแก๊งไม่รู้งาน
ยังไงเนี่ย
มึงพี่เด่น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 
โอ้ไม่ทันเลยไม่ทันเลยบอทันเลยบอทันเลย
เอ้ยเราไม่เคย
เดี๋ยวว่าจังซานมันว่าเมย์
ใช่นะแต่ว่าแบบ
ยังไงเดี๋ยวพี่ตอนพี่ตอนเงียบเลยเนี่ย
รอพี่แจ็คตลอดเลยนะแบบ
โอ้โห บากเลย
โอ้โหตบหัวรูปหลังกูจัดเลยโอ้โหตบหัวกูเต็มรูปหลังกูจัดเลย
โอ้มึงเปลี่ยนสีไวเกินโอ้
ผมจะบอกนะเสียตอนขึ้นแกล้งอะเราว่าเอ้ยแล่นมึงรอมึงเอาสล็อตไปวางนึงนะรอคนพี่แจ็คนะแจ็คนะ แจ็คจะเขานะอันนี้
แลนพอแล้วพอแล้ว
เดินมา พี่ยินนะพี่ยินนะพี่ยินนะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นมันคนไหนไม่ไป
โอ้พี่ตอนเงียบเลยโดนอย่างงี้พี่ตอนเงียบเลย
ฟังมันอยู่
จบแล้ว
พี่ว่า
อันนี้คืออยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ว่าต้องหาสล็อตแล้วแหละเรา
คือพี่ต้องเว้นแล้วเว้นแล้วเว้นดีแล้ว
ไม่ไหวว่าแบบนี้
เอาไงครับแบบ ไอเขาเถอะ ไอเขาเต็มดีเถอะครับพี่ชัย
อ้าว
มึงมีความสามารถอะไรมึงบอกเขาไปหน่อยดิ
อ่ะอย่างแรกเลยครับปากดี คุกโน่หนึ่ง
คุกโนหนึ่งด้วยเอ้าเอาต่อครับ วิเบตแล้วเดี๋ยววิเบต
โอ้ตอนนี้เยอะแล้วครับบอกล้าอวดแล้วครับไอ
เอาไปครับโดนแบนเหรอ
ไม่ใช่ครับคนมีเยอะแล้วครับ
อ๋อแล้วตอนที่มีแล้วตอนที่ตีกับดัมเบิลเทเป็นไงบ้าง
แอคเลยล่ะครับ
เป็นไงบ้างตอนแล้วตอนแทงจำได้ไหมว่าพูดอะไรตอนแทงอะตอนแทง
เลยล่ะ จำได้ครับตายครับโง่อะ
สวิตเบรกกูแรงป่ะสวิตเบรกกูแรงป่ะสวิตเบรกกูแรงป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าแลนแต่ว่า ตั้มเคยได้ยินคนใน MD บอกว่าใครติดทำไมต้องให้ไอแลนอะไรเงี้ยเต็มด้วยนะ
กูแคส
เรียบร้อย
มีด้วยเหรอ
เห็นผมติดสวิตเบสจังสีปืนผมนี่200-300 M แล้วนะถ้าระบวกซีเลยนะ
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
แล้วเองได้ซื้อไหมสัก M หนึ่งเคยซื้อไหม
อ๋อบอกเคยเลยครับ
ฟาร์มเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เปียกเคยซื้อป่ะมึงอะกูถามมึง
อะไรเกี่ยวอะไรผมพี่
เอาไม่เกี่ยว
อะไรผมพี่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวผมไม่เคยพี่ไม่เคย
โอเคโอเคน้องโอเคโอเคโอเค ไอ้ตั้มเหรอไอ้ตั้มเคยขายปะเคย
ไม่มีครับ
ต้องถามพี่เคยฟาร์มหรือเปล่าถามพี่ด้วยเคยฟาร์มหรือเปล่า
รู้อยู่สบู่ไทยอะไรนะแบบรู้อยู่สบู่ไทย
อันนั้นยังไม่ทันได้ซื้อเลยครับผมโดนแล้วครับ
ไอ้จู่มีตี้ใหม่เหรอข้างหลังอะตี้มันใหม่ มันไปเจอจากที่ไหนอะ
เพื่อนใหม่เขาแล้วมั้ง
คนเรามีเพื่อนใหม่มันก็
เพื่อนใหม่แล้ว
ใช่เปียก
รออะไร
เวลาคนมีเวใหม่อะรถใหม่อะเนี่ยน้อง เดินคนละทาง
สังคมใหม่สังคมใหม่
สังคมใหม่อะไรใหม่ๆนะ
ก็เป็นที่เก่าอยู่แล้ว
มายินกดดันกันเกินถูก
ผมไม่ใช่บริการหรอกครับเอ้ยผมไม่มีทางสู้หรอกอย่า
บอก กูบอกแล้วไอ้ว่าพวกกูแข็งใหญ่ๆมันคิดเยอะเลย
ค่อยๆพูดพี่ชายพี่ค่อยๆพูดพี่ค่อยๆพูด
ครับพี่
ไม่พูดเลยพี่
กินข้าวไหมครับพี่
อยู่แรงตามลมด้วยฮะ
เหรอว่าแต่หมวกดำมีข้าวให้พี่กินไหม
มีขายครับมีขายผมมีขายครับ
โอ้ยหมวกดำมีข้าวให้พี่กินไหมด้วย 80,000ครับชุดนึงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนอตเจนะ
เฮ้ยผมไม่รู้จักมันนะ
ไม่รู้จักไม่รู้จักนะ
เอ้า
ผมรู้จักมันนะ
เอ้ามีเรื่องที่ตัวพังเลยเหรอ
ไม่ผมไม่ได้คุยกับไอ้คนนี้ผมคุยกับนู้นคนหลัง
หมดประโยชน์ก็จอดกันนะพี่
ตอนแรก
กอดคอกันอยู่เลย ไอ้มึงฆ่าเสร็จมึงเดินคุยโทรศัพท์เลยเหรอ
อ๋อแล้ว
กูบอกกูแล้วอย่าแรงตามลมเป็นไงเนี่ยไอ้เหี้ยล้มตามพื้น
ยืนยังไงในแกงเขายืนครึ่งเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วคนในแกงเขาจะคิดไงเนี่ยเอามายืนแล้ว
เขารอได้เขาว่าเขาถวายตัวให้พี่ตอสติไปแล้ว
แม่งเป็นเหมือนพวก AI อะ
ก็ต่อแถวเช็คชื่อ
ไม่ตั้ม มาตั้งแต่ทุ่ม ทุ่ม 4-5พี่มาเห็นรอบแรกอะทุ่ม 4-5
6 โมงที่ผมเข้าซื้อมา6 โมง6 โมง6 โมง
ให้ยืน2 ชั่วโมงแล้วนะ
ยืมมา2 ชั่วโมง
จะครึ่งแล้วด้วยจะครึ่งแล้วด้วยมึงดูจะครึ่งแล้ว
เดี๋ยวข้าวฟรีไปเหรอจานสองจาน ยืนรอว่ะเฮียระบบทหารว่ะเฮียเข้มงวดว่ะ
ผมหิวตายเหรอ
น่าจะ ลมแดดครับลมแดดตอนคืนอะ
ขอบคุณมากครับที่ดูแลผมขอบคุณครับ
เมืองไอ้เหี้ย